รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์ และจัดอีเวนต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการไส้กิ่ว
ไส้กิ่ ว
เปิดรายการมาแบบนี้ต้องหิวอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ ต้อง
เราจะพาคุณผู้ชมไปกินแถวแถวย่านธัญบุรี ผมบอกเลยนะว่าร้านแรกเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะละมะละเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะละของลุงเสกเปิดมาแล้ว20
ใช่ ค่ะ
กว่าปีนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าความอร่อยจะเป็นยังไงนะฮะไปเลยดีไหม
พอตอนนี้เราไส้กิ่วแล้วไปกันเลยใช่ไปเลยค่ะ
หิวแล้วไส้กิ่วไหมไปเลยครับผมไปเลยครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ย่านรังสิตเส้นของธัญบุรีและลำลูกกาครับ
วันนี้เราจะพากันไปกินในน้ำ
จะบ้าเหรอกินกันบนบกนี่แหละแต่มันเป็นเส้นริมคลองต่างหากเล่าแล้วอีกอย่างร้านส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นร้านที่คนของรังสิตเขาให้ความไว้วางใจกันอยู่แล้ว
เพราะมันอร่อยนะสิ
อร่อยจนไส้กิ่วเลยยังไงพวกเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรามาพูดคุยกับลุงเสกก่อนนะฮะ
อ่า
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับผมลุงเสกสวัสดีครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะลุงเสก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงเสกครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ยลุงเสกเปิดมาแล้วกี่ปีครับ
22 ปีครับ
แล้วสูตรเนี่ยมาจากไหนครับพี่เสก
จุดเริ่มต้นเลยครับพี่ชายขายก่อนนะครับ ก็ไปรู้เขาทำนะครับเขาก็ทำก็ไปช่วยเขา
ลุงเสกแล้ววันนี้มีเมนูอะไรให้เรากินบ้างครับ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวนะครับ
ร้านนี้มีชื่อว่าลุงเสกก๋วยเตี๋ยวไก่ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เหลืองที่ขายกันมากว่า 20 ปีแล้วโดยความพิเศษของร้านนี้นั่นก็คือเขาเน้นไปที่ความแก่ของไก่เพราะมันพิเศษตรงความเหนียวเคี้ยวอร่อย
ไก่หรือหมากฝรั่งน่ะ
ไม่ได้เหนียวแบบนั้นเขาเอาไปต้มในน้ำซุปเหลืองอีกที ซึ่งต้มกันวันละเกือบ10 ตัวเลยทีเดียวทำให้ไก่ที่ได้หอมและเหนียวนุ่มกำลังพอดีฟันบอกได้เลยว่าน่ากินมาก
นี่ลุงเสกแล้วนี่ไก่เนี่ยคือรู้มาว่าไก่เนี่ยต้องเป็นไก่แก่ด้วย
ไก่แก่มันถึงเหนียวนะครับ
มันจะ
มัน
อ๋อ
เหนียว
จะเหนียว
คนชอบไก่เหนียวเหรอ
อ๋อเหรอ
ครับผม
มันไม่เหมือนกันนะเนื้อ
น่องมันนะครับน่องมันนี่อกแต่ไก่ตัวเดียวกันใส่ให้สองอย่างไง
แต่น้องไม่ ลุงเสกขาหนูอยากรู้ว่าลุงมีความพิเศษตรงพริกด้วยใช่ไหม
โทษนะครับ พริกเผามีครับ
พริกนี่พิเศษยังไงคะ
เผ็ดมาก
นี่ไงพี่หลิวที่พูดถึงพริกนะฮะ
เออใช่
ความพิเศษของลุงเสกนะครับพริกนี่คือเด็ดมาก
ทำยังไงคะเป็นพิเศษคะอันเนี้ย
ผัดน้ำมันนะครับ
ฮะ ผัดน้ำมัน
ก็มีเครื่องปรุงอยู่หลายอย่าง
บอกไม่ได้ด้วย
บอกเยอะมากไม่ได้เป็นสูตรเนาะ
เป็นสูตรเป็นสูตร
เมนูเด็ดก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ต้มในซุปเหลืองที่ผสมกับพริกที่คั่วเอง มาพร้อมกับราคาที่โดนใจผู้ใช้แรงงานคลองหกอย่างแท้จริงในราคา 30 บาท
โอ้โหเอากำไรมาจากไหนเนี่ยครับ
เป็นไงเยอะไหมเล่ากำไรไม่เน้นเน้นได้ใจยังไงไปกินกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
แต่ที่หลิวเห็นตะกี้นะคะ ชามเดียว 30 บาทคือเยอะมากนะแจ็ค
ใช่ พี่สวัสดีครับ
แน่น
ผมขอดูที่พี่สั่งได้ไหมครับ
แน่นแท็ก
ตรงนี้เยอะตรงนี้ 40
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ถุงนี้40โอ้โห <laughs> มื้อเดียวนี่คือแบบว่า อิ่มนานเลยนะคะคุณผู้ชม
40 บาทนะ เอ้ย
เกาเหลาหรืออะไรคะลุงเสก
เกาเหลานี่ เกาเหลาป่ะ
กะเหลาครับผม
เอาเนื้อน่องนะลุง
เนื้อน่องนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะทำให้เลย
เจ้มจน
นี่เธอ
เจ้มจนมากครับ
เดี๋ยวเราย้ายไปกินตรงนู้น
โอเค
เพราะว่าเรามีโต๊ะด้วยแต่ของผมสั่งแบบแห้งด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ
เดี๋ยวฉันขอ
อันนี้ผมชิมให้ดูก่อนนะ
อันนี้ชิมเหรอ ทำไมมันใหญ่อย่างนั้นน่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าอร่อยมากอร่อยมากๆแต่เขามีโต๊ะให้เรานั่งกินตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งกินดีกว่าป่ะ
คุณพระอร่อยมากจริง พี่ขอชิมนะ
นี่เธอแย่งของฉันเหรอ
ฉันอยากกินอ่ะมันน่ากิน
สั่งอีกไหม คุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยนะว่าที่ผมสั่งเนี่ย3ถ้วยอยู่เนี่ยฮะไม่ถึง100ลุงเสกให้เยอะมากไล่ตั้งแต่นี่เลยนะครับบะหมี่เหลืองนะฮะชามพิเศษนะครับ40 บาทดูดิโอ้โหแน่นมากเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตัวเส้นนะฮะ
โอ้
มาเหอะ ไม่อยากพูดเยอะ
จริง
มาต้องมาลอง
ไก่เขาแบบว่าตรงเนื้อน่องเนาะ มันเหนียวนุ่มมากเลยนะคะเหตุผลที่เขาใช้ไก่แก่ก็คือมันเหนียวนี่เองเหนียวนุ่ม
ใช่ครับพี่หลิวครับของผมนี่เน้นไก่แก่เลยอันนี้แบบแห้งนะครับ นี่นะฮะ เหนียวแล้วก็นุ่ม
ใช่เหนียวนุ่มดูคือมันกัดไปแล้วมันกรึบกรึบกรึบเนาะ
ถ้าไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยชอบเคี้ยวเยอะแนะนำให้สั่งไม่ต้องไก่แก่ส่วนอกอ่ะเพราะลุงแกจะหั่นแบบหั่นชิ้นใหญ่มากอ่ะ
เลือดไม่คาว
เป็นไง
เลือดอร่อย น้ำซุปคือเข้มข้นมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่อร่อยไหมครับ พี่กินมากี่ปีแล้วเนี่ย นานเลยใช่ไหมครับ
นาน
พี่บอกกูเผ็ดอยู่ ขอกินน้ำก่อน
แต่คือรับรองว่าอิ่มคุ้มนะคะอิ่มแบบไปถึงตอนเย็น อย่างเงี้ย
โอ้ย อิ่มแล้วครับ
อิ่มมาก
เป็นคนตะกะมากนะครับ
ค่ะ
<laughs> รีบยัดแล้วก็รีบกินนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนพูดอะไรตรงๆ
ค่ะ
อร่อยจริงๆ อยากให้มากัน แล้วก็ลุงเสกเนี่ยแกเป็นคนแบบ ตั้งใจทำอะไรก็แบบทำสุดอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมกัน
มากิน
สำหรับลุงเอกก๋วยเตี๋ยวไก่ก็จะอยู่คลองหกใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีประตู4ใครที่หาไม่เจอก็ถามคนแถวนั้นได้เลยเปิดตั้งแต่ 10 โมงและปิดจนกว่าของจะหมด
ซึ่งถ้าไม่หมดก็ขายไปอีก3 วันเลยทีเดียว
เฮ้ยขายนานไปไม่เกิน3 โมงก็หมดแล้วโดยเมนูเด็ดนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่เหลืองที่ใช้ไก่แก่มาต้มในซุปเหลืองเพื่อความหอมเหนียวนุ่มพัฒนาสูตรมาตั้งแต่สมัยเป็นลูกจ้างและใช้พริกสูตรเด็ดที่ตำขึ้นเองยังไงก็ไปลองกินกันได้เลยนะครับ
ร้านของลุงเสกนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะฮะก็มาได้เลยนะครับผมอยู่แถวคลอง6นะครับแล้วเราก็
ราชมงคลประตูทางออกที่4
แล้ววันนี้นะครับเรามีป้ายการันตีว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับผมนี่นะฮะรับไปเลยนะครับลุงเสกครับนี่ลุงเส้กโอ้ร้านลุงอร่อยมากผมขออนุญาตแปะให้ลุงเลยขอบคุณนะครับลุงเสก
เย ขายไส้กิ่วเลยขอบคุณค่ะลุงเสกขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ลุงเสก
ค่ะ
ครับ
ลุงเสกผมถามนิดนึงลุงเสกรู้จักร้านตลกชื่อดังไหม
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้จัก
โอ
เดี๋ยวไปกิ้นของหวาน
ได้
ร้านคุณโจอี้กาน่าอยู่แถวคลองเหมือนกัน
งั้นแจ็คพาพี่ไปเลยนะ
แหมพูดขนาดนี้เดี๋ยวเราไปร้านพี่โจอี้กาน่ากันเลยครับ
รอบเดียว
ง่วงแล้ว
เอาชาชักมาให้ผมกินหน่อยดิโอ้ยโอ้ยยังครับไม่ต้องชักขนาดนั้นครับ
มันอันนี้พิเศษมาก
รู้ว่าคุณ
มันเหมือนละลายในปากนะอันนี้ไม่ได้เล่นแล้วเหมือนละลายในปากแล้ว
ใช่ถูกต้องครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยจริง
สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
ร้านนี้มีชื่อว่ากูโรตีชาชักโจอี้กาน่า ร้านกูโรตีชาชักโจอี้เป็นร้านของตลกชื่อดังชาวกาน่า
โจเอลกาน่า
ผิด
โจชัวกาน่า
ผิด
โจโจกาน่า
ผิด
โจอี้กาน่า
ผิด
เฮ้ยถูกแล้ว
อ้าวรู้แล้วมาทายทำไมครับเนี่ยใช่ครับตลกชื่อดังฉายาโจอี้กาน่านั่นเองโดยในร้านก็จะขายโรตีหอมหวานอร่อยกับชาชักต้นตำรับ
เอางี้ก่อนจุดเริ่มต้นเลยทำไมถึงต้องเป็นกูโรตีชาชักครับ
เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับผมลูกพี่ผมเขาก็เปิดหลายสาขาครับ
ง่วงแล้ว
เอาชาชักมาให้เขากินหน่อยดิ
มีเมนูแบบว่าพิเศษแนะนำไหมคะ
เมนูพิเศษวันนี้ก็คือพิซซ่าโรตีพิซซ่าปกติที่อื่นเนี่ยนะเขาจะเอาแป้งพิซซ่า
และ
แต่ร้านเราเนี่ยเขาจะเอาโรตีทำเป็นพิซซ่า
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เจ๋งสิ
ต้องกิน
แล้วคิดสูตรเองเลยหรือเปล่าครับคุณโจอี้
แต่โรตีพิซซ่าผมคิดเองครับใช่เพราะว่าบางร้านไม่มีครับแล้วก็ทูน่า
ความพิเศษของแป้งพิซซ่าเนี่ยคือแป้งหนาแล้วก็หน้านิดเดียวใช่ไหม
ใช่เวลากินเสร็จแล้วก็จะขึ้นบันไดได้เลยแล้วก็ลอยไปนี่
แจ็คถึงขั้นงงนะคะคุณผู้ชม
เมนูเด็ดของทางร้านก็จะเป็นโรตีเนี่ยแหละครับที่มีโรตีหลายสูตรมากๆไม่ว่าจะเป็นโรตีธรรมดาใส่กล้วยใส่นมใส่แฮมใส่ชีสใส่มะพร้าวอ่อนใส่อะไรก็ได้ โรตีตูมตามโรตีทิชชู่
ไอ้ที่ใช้ทิชชู่จริงๆมาทำเลย
ไม่ใช่แบบนั้นมันเบาบางเหมือนทิชชู่ต่างหากและเมนูพิเศษของร้านนี้นั่นก็คือโรตีพิซซ่าซีฟู้ดอันนี้นี่เองที่ทางร้านคิดค้นสูตรขึ้นมาเองไม่ห่วงชีสกันเลยทีเดียว
น่ากินมากๆเลย
นอกจากนี้ชาชักก็สูตรพิเศษเหมือนกัน
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ไหวก็ไปกินกันเลยดีกว่า
โอ้โห กูโรตีชาชักนะครับ by พี่โจอี้กาน่านะฮะ
ครับผม signature ของร้านก็คือชาชักชาชักของเราเนี่ยนะครับเข้มข้นนะครับโอ้ยโอ้ย ยังครับไม่ชาขนาดนั้นครับ ยังไงครับไม่หวานมากใช่ไหมครับ
สามารถสั่งได้
นี่แหละ
มันเข้ม
หวานก็ได้ไม่หวานก็ได้แต่มันเข้มข้นนะอย่างที่พี่หลิวบอก
อันที่สองก็คือทิชชู่นี่แหละ
นี่บางไขจานละพันเลยเหรอ
ไม่ นี่แหละใส่นมครับ
มันเหมือนละลายในปากนะอันนี้ไม่ได้เล่นแล้วเหมือนละลายในปากแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยจริง
และอันนี้พิเศษมากเพราะว่าหรือไม่เคยเห็นที่อื่นไง
ใช่ครับ
ที่นี่มีที่เดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
เป็นไงนี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
กี้กี้กี้
ยืดมากยืด
โอ้โหดูดิ
พอแล้วมึงอ่ะ
ชิมนะนี่นะครับ ดี
กินไม่เต็มปากเลยอร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
แป้งมันจะหอมโรตี
เอาละครับนี่ก็มาแล้วครับนี่แหละคือมัสมั่นครับ นี่นะคือมัสมั่นครับปกติมันจะมีแกงมัสมั่นไก่หรือว่าเขาเรียกโรตีจิ้มแกง
เฮ้ยร้านพี่โจอี้อร่อยมากนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมต้องบอกนิดนึงนะครับว่าใครที่ชอบสายหวานเนี่ยโรตีที่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะในย่านแถวคลองสี่
นี่ ลาดสวายครับ
เมนูแต่ละเมนูเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมือนโรตีที่อื่นจริงๆนะครับ
ครับผม
ค่ะ
รวมถึงชาชักของพี่โจอี้เนี่ยเขามีสูตรเด็ดของเขาเลยอร่อยมากเลยอ่ะ happy มากเลยอ่ะ
happy happy
ครับ
สอนทำหน่อยได้ไหม
เฮ้ยคุณจะสอนอะไร
เนี่ยแต่เราอะอยากชักชา
สำหรับร้านของตลกชื่อดังโจอี้กาน่าก็จะอยู่ตรงตลาดนัดลาดสวายวินเทจลำลูกกาคลองสี่เปิดทุกวันเวลา 10 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ซึ่งในร้านก็มีเมนูเด็ดนั่นก็คือ โรตีหน้าต่างๆ โรตีตุมตาม โรตีทิชชู่ โรตีพิซซ่าที่คิดสูตรขึ้นมาเอง นอกจากนี้ก็ยังมีชาชักสูตรพิเศษของร้านกูโรตีชาชักอีกด้วย ใครที่อยากกินก็ตามลายแทงมาได้เลยครับ
อร่อยแบบนี้เราต้องมาป้ายให้แล้วล่ะค่ะแจ๊คขา
ใช่แล้วครับผมแน่นอนนะครับว่าร้านกูโรตีชาชักของพี่โจอี้นะครับเป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับผมรับป้ายไปเลยตรงนี้
ค่ะ เย้
เรียกว่าคุณมา
นะ
ตรงนี้เลยนะคะ
ที่นี่ โอเค
นี
จะได้ยืนยันว่าร้านพี่โจอี้ของเรานะคะอร่อย
่ เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่ง
ไปด้วยกันไหมพี่โจอี้
ใช่
เป็นร้านอะไรนะ
อีสานเมียดุ
อีสานเมดู
ค่ะ
แล้วเมียดูจริงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ต้องไปดู
กลัวหรือเปล่า แต่เขาต้องดูแลลูกค้าไม่ได้นะ
เหรอกิโลเดียวพี่โจอี้มาเหอะ
ค่อยๆมาตอนถ่าย ไปเปล่า
สนุก
โอ้โหผู้หญิงชวน โอ้โหผู้หญิงชวนเลยอะ ดูเลย
อาจจะไปก็ได้
ไปจบเลย
อาจจะไปอาจจะ
ใช่
นะโอเค
ไป
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยากเข้าไปดูว่าเมียเขาดูจริงหรือเปล่า
อยากรู้มาดูเองสิครับ จะได้รู้ว่าดูจริงไหม
เป็นไง
มันหอมอ่ะ
สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
เอาละครับถึงเรียบร้อยนะครับผมอีสานเมียดุนะคุณพาผมมาที่นี่ใช่ไหม
ไป ค่ะ ใช่
ก็บุญบอกคุณไงให้ผมพาคุณมาหรือว่าคุณจะพาผมมาเนี่ย
โอเคขอบคุณโจอี้มากๆนะครับ
สิ่งที่ผมต้องการผมอยากเข้าไปดูว่าเมียเขาดูจริงหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
เข้าไปถามเลย
สวัสดีครับลูกพี่ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจ้าของร้านชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะพี่บิ๊ก
หน้าพี่ดุกว่าเมียรู้เปล่า ได้ข่าวมาว่าเมียดุจริงหรือเปล่า
โอเคยังหมดแล้วยังกลับบ้านแล้ว
โอเค
จะบ้าเหรออะไร
รู้เรื่องแล้วว่าเมียดุจริง
พอแล้วรู้แล้ว ด้วย
ขอบคุณพี่โจอี้มากนะ
ไปขอบคุณครับไป
เอาจริงไหมเนี่ย
ตับออกไปเลยพี่ออกไปเลยเจอกันไป
ร้านนี้มีชื่อว่าอีสานเมียดุ ใครที่ชอบกินส้มตำแล้วไม่กลัวเมียแนะนำร้านนี้เลยครับกับร้านอีสานเมียดุ
เมียดุจริงไหมอ่ะ
ดุดุดุอยากรู้มาดูเองสิครับจะได้รู้ว่าดุจริงไหม ดุดุดุ
อีสานเมียดุโอ้โหเมียพี่เข้ามาพอดีสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่น้ำผึ้ง พี่บิ๊กกับพี่น้ำผึ้ง
ส่วนใหญ่ทางร้านเนี่ยก็จะเป็นอาหารพวกสไตล์อีสานที่ชื่อร้านบอกนะครับผมความเด็ดของเมนูมีอะไรบ้างครับ
ต้มเอ็นแก้วจะไม่มีเครื่องในครับที่นี่จะไม่มีเครื่องใน
ไม่มีเครื่องใน
จะเป็นเอ็นแก้วอย่างเดียวเลย
โอ้โห
แล้วก็เนื้อย่างครับ
แล้วราคานี่เริ่มต้นตั้งแต่
50
50 บาท
ส้มตำ40
ความพิเศษของทางร้านไม่ใช่ความดุของเมียนะครับ แต่มันอยู่ที่เมนูอาหารโดยเมนูร้านนี้ก็จะมีส้มตำกับสูตรเด็ดของน้ำปลาร้าที่ปรุงขึ้นมาเองนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำตกต้มซุปเปอร์ คอหมูย่างและเมนูพิเศษที่สั่งกันเกือบทุกโต๊ะนั่นก็คือ
น้ำเปล่า
ใช่ครับไม่มีโต๊ะไหนไม่สั่งน้ำเปล่าเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยพูดถึงเมนูอาหารเซ่เมนูเด็ดของเขาก็คือ หมูแดดเดียว
โอ้ยเห็นแล้วก็หิวเลย
อร่อยจนลืมกลัวเมียกันเลยทีเดียว
และเห็นว่าไม่ได้มีแค่อาหารอีสานด้วยมีเกี่ยวกับร้านยำด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรยังไงฮะ
เป็นยำแซ่บ แล้วก็มียำนัวไหลบัวกุ้งสด
โอ้ยอันนี้
ยำนัวแซลมอน
อันนี้เป็นร้านที่สาขาหรือว่า
เป็นร้านของลูกชื่อร้านผลผลิตอีสานเมียดุทำที่บ้านแล้วก็จัดส่งมาที่นี่
งั้นสั่งด้วยเอาเป็นเมนูอะไรพี่
เอาเมนูแซลมอนไหลบัวค่ะพี่
ค่ะ
เอานี้เลยนะพี่นะ
ได้ค่ะ
โอเคจ้า โอ้โห อีสานเมียดุนะครับผมเมนูข้างหน้าของเรานะฮะคุณพี่บิ๊กจัดให้แล้วนะครับ
จัดให้แล้วครับ
มีเมนูไหนบ้างครับที่เด็ดๆเลยครับ
แซ่บหมูก็จะ60 บาทครับหมูแดด60 บาทครับแล้วก็ไส้อ่อนย่างก็60 บาทครับถ้าเป็นลาบหมูก็จะ50 บาทซุปเปอร์ขาไก่60 บาทครับ แล้วก็หมูย่างก็จะ60 บาทเหมือนกันครับ ปูปลาร้า40ครับร้านนี้50 บาทครับ
โอ้โหไม่แพง
ราคาไม่แพงเลย
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องบอกว่าถ้าใครที่ชอบอาหารอีสานนะฮะแล้วร้านแบบริมถนนแบบนี้เนี่ยคือมันได้ feel มากๆสำหรับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอาหารอีสานมาก
ๆเช่นกัน
พี่หลิวชอบเมนูอะไรเริ่มก่อนเลยดีไหม
ซุปเปอร์ตีนไก่
อ่ะพี่เปิดก่อนเลย สดร้อนๆเนาะคุณพี่เนาะ
คุณพระเนื้อไก่นี่ยุ่ยเลยนะละลายในปากค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็แซ่บมาก
ตัวตีนไก่เนี่ยมันนุ่มมากๆนะฮะคือเราดูดไปปุ๊บเนี่ยก็รูดออกมาหมดเลย
ใช่ถึงเครื่องเลยอันนี้นะคะใช้เวลาตุ๋นนานไหมคะ
ประมาณสัก3 ชั่วโมงครับ
โอ้โหถึงว่า
ใช่ครับ
ก็เลยยุ่ยขนาดนี้
ทางร้านเราก็คือหมดเท่าไหร่เท่านั้นครับและจะไม่เพิ่มแล้วก็จะไม่ลดครับ วันต่อวันครับ
ตัวน้ำซุปเนี่ยคือถือว่าเด็ดมากๆจริงๆสามารถเพิ่มความเผ็ดได้แล้วแต่
ความ
ทางลูกค้าเนาะพี่เนาะ ต่อไปเป็นเมนูลาบนะครับผมอันนี้ลาบอะไรครับ
ลาบหมูครับ
พี่สาวขออนุญาตนะครับ
แซ่บอ่ะถึงเครื่องลาบมากนะคะ
ข้าวเนื้อ
ข้าวเนื้อใช่
มันต้องมีข้าวเหนียวด้วยครับ ทางร้านเราจะปรุงตามใจลูกค้า
นี่ลูกสาวมาแล้วมา
ลูกสาวจะเป็นคนปรุงยำ
เนี่ยจุดเริ่มต้นของหนูเลยคือได้ยังไงครับ
ที่ร้านของแม่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือปลาร้าเขาจะนัวอยู่แล้วทีนี้เราก็เลยมาคิดกันอีกว่าเราจะทำยำเนี่ยแต่ว่าเราจะทำยำที่ใส่ปลาร้าค่ะถ้าเกิดเป็นยำนัวแซลมอนนะคะจะ160ค่ะแล้วก็กุ้งสดเนี่ยก็จะเป็น70 บาท
ขออนุญาตลองเลยนะ
นี่นะครับ
มีไหลบัวด้วยอ่ะ
เป็นไงพี่
แซลมอนสดมากค่ะ ไอ้น้ำยำอ่ะมันแซ่บนะคะปลาร้าไม่เหม็น
ของผมลองหมูก่อนแล้วกันนะฮะหมูย่างนะฮะ
หมูย่าง
ก็น้ำจิ้มนี้ก็จิ้มแจ่วนี่ทำเองเลย
ก็จะปรุงเป็นถ้วยต่อถ้วยครับ
แล้วก็อันนี้หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวขออนุญาต
เหมือนกันน่ากินมาก
หมูแดดเดียวอร่อยมากหมูแดดเดียวอร่อยมากๆไม่ได้เค็มไปมีความพอดีของตัวเนื้อหมูนะครับเจ้าหมูแดดเดียวนะ
ถ้ามาที่ร้าน
ต้องสั่ง
ต้องสั่ง
หมูแดดเนื้อแดด
ส้มตำนี้พิเศษยังไงคะพี่
ถ้าปลาร้าจะไม่มีกลิ่นปลาร้าครับ
เป็นไง
มันหอมค่ะ คือถ้าปูปลาร้าเนี่ยปลาร้าจะเหม็นเนาะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้หอมปลาร้าหอมนะคะแล้วก็รสชาติแบบว่า มันมีพริกแห้งอ่ะมันจะแบบว่าแซ่บนะคะสุดยอดเลย สุดยอดอร่อยมากค่ะ
สำหรับร้านอีสานเมียดุจะอยู่ถนนพระองค์เจ้าสายคลองสี่เปิด 4 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนหรือจนกว่าเมียจะมาตามกลับบ้านนั่นเองซึ่งเมนูก็จะมีส้มตำและยำที่ใช้น้ำปลาร้าสูตรเด็ดที่ปรุงขึ้นมาเองซุปเปอร์ หมูแดดเดียว คอหมูย่างใครที่ชอบอาหารแนวนี้ก็มาลองกันได้เลยนะครับ
โอ้โห อิ่มไหมครับพี่หลิว
อิ่มมากเลยค่ะแจ๊คค่ะ
บอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมร้านอีสานเมียดุนะฮะคือรสชาติแซ่บมากนะครับผมเป็นอาหารอีสานที่ตอบโจทย์มากๆผมบอกอีกทีนึงนะฮะว่าย้ำหนึ่งราคาไม่แพงอร่อยนะครับแล้วก็รสชาติถูกปากคุณผู้ชมแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรามีป้ายมอบให้เลยนะครับว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดจริงๆนะครับรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
นี่ เรียบร้อย
โอ้โหตอนนี้ไม่ไหวแล้วแจ็ค
อิ่มใช่ไหม
อิ่มมาก
โอ้โหอิ่มแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปทางลัด จะกลับบ้านใช่ไหม
ใช่กลับบ้านเลย
เฮ้ยตามผมมาเลยไปพี่
ไป
โอ้โหพี่หลิววันนี้แปลกนะคุณผู้ชมผมยังไม่หายไส้กิ่วเลยยังหิวอยู่เลยอะ
ยังหิวอยู่เหรอ
พายเรือลงไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือแถวนี้ดูไหม
แจ็คไม่ได้หมดเวลาแล้วเราต้องลาคุณผู้ชมแล้ว
ไม่รู้แหละพี่หลิวแต่อาทิตย์หน้าต้องพาผมไปกินให้เยอะกว่านี้นะครับ
ได้สิ
หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอาทิตย์หน้านะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในรายการไส้กิ่วนะครับช่วงเย็นทุกวันอาทิตย์ 5:40 นะครับทางช่อง GMM 25 ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับทางช่องสื่อออนไลน์มีอะไรบ้างครับ
ก็มีนะคะ Facebook นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไส้กิ่วค่ะส่วน YouTube นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ YouTube ไส้กิ่วนะคะและ IG ค่ะไส้กิ่ว .ig นะคะ TikTok ก็มีนะจ๊ะ social. ไส้กิ่วค่ะ
แน่นอนนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกับเราได้ใหม่นะครับในรายการ
ไส้กิ่ว
สวัสดีครับ
ไส้กิ่วสัปดาห์หน้าเราจะพาไปทานอาหารในย่านบางบัวทองบางใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่สมชื่อ บอกได้เลยว่าเราจะพาคุณไปกินกันแบบเล่นใหญ่กันเลยทีเดียว
โอ้โห หยุดไม่ได้คุณผู้ชม
ติดตามกันได้ในรายการไส้กิ่วทุกวันอาทิตย์เวลา 5:40 ทางช่อง GMM 25